ดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ สวน ซิโลเซีย
ที่โรเซีย
ท่าม่วง สวยดีเห็นเพื่อน
บรรยากาศสีเจ็ดสีครับ ตามที่เขาว่าจริง
ใน YouTube เขามาก็เลยมองมาดูก็สวยดีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเก็บภาพสวยๆไปฝากค่าเข้าที่นี่ก็คนละ30 บาท คือถ้ามาถึงท่าม่วงแล้วค่อยตั้ง Google Map มาก็ได้ จะได้ไม่อ้อมมาก <laughs> เดี๋ยวเชิญชมเลยนะคะ
มีจุดถ่ายรูปเยอะอยู่ครับ นี่ก็ ดอกไม้ รอบๆจะเป็นต้นยูคานะครับต้นยูคา เป็นจุดถ่ายรูป ก็เจ็ดสีตามที่เขาว่าจริงครับ มีทั้งหมด7สี นี่ครับบรรยากาศ มาดูช้าๆนี่ครบ7สีเลยครับ ด้านข้างก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ที่ นี่ครับ หลากสี ด้านข้างนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สวยดี นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นภูเขา มียูคา ดูครับ กำลังได้ฟีลกับการถ่ายรูป
สวยมากเลยเพื่อนๆวีลแชร์
นี่ครับ
มาได้นะคะ แต่ว่าต้องมีคนช่วยนิดนึง นี่ทางเป็นแบบนี้เลย เราเข็นวนไปรอบนึงไหม
นี่จะเว้นใช่ค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ กับดอกไม้สวยๆ
ไปเลย
อ่ะลาด้วยสิคะ ไม่ลาเหรอ อ่ะ ลาดอกไม้สวยๆตรงนี้อ่ะ ไม่ลา
นี่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวคาเฟ่และที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกเยอะเลย บ๊ายบาย